โย่สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับ AF Noppakit นะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่บ้านพักอามานนท์พูลวิลล่าหัวหินนะ อ่า เดี๋ยวเราพาดูรอบๆ นี่ เห็นปะนี่ จากหน้าบ้านมาเนี่ย จะดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยใหญ่นะเว้ย แต่พอเราเข้าไปข้างในเนี่ยโอ้ยแม่งโคตรใหญ่เลย ใช่ป่ะแบงค์ นี่ นี่เลยไฮไลท์ดูสระว่ายน้ำก่อนเลย น้ำขิงเล่นน้ำยังอ่ะ
ยัง
นี่ ใช่ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในตัวบ้านดู นี่ นี่มุมนี้ก็เป็นมุมคาราโอเกะนะ นี่นี่มุมแรกเลยของบ้านเลย มีห้องโถง นี่ เอ๊ะ นี่โซนนี้เป็นโซนห้องครัวนะ นี่นี่คือหลังบ้านนะเนี่ย อ๋อ นี่หลังบ้าน ห้องครัว เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องแรกก่อนเลยดีกว่า นี่
ไม่หิวก็ง่วงมีสองอย่างบอกเลย
นี่ห้องห้องแรก ดู ห้องน้ำโอเคใช้ได้เลย
ไม่ต้องนะได้นอนนี่ก็ได้
เนี่ยนอนห้องนี้แหละ เออ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่ง นี่ เห็นไหม โดยรวมแล้วส่วนมากหลายห้องเนี่ยก็จะตกแต่งคล้ายๆกัน ไม่แตกต่างเท่าไหร่ ชั้นล่างนี่รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณสามห้องนอนนะ นี่ก็อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้จะติดกับสระว่ายน้ำ แล้วจะมี ห้องน้ำในตัวด้วย แต่ละห้อง นี่สระว่ายน้ำเลย แล้วที่สำคัญคือว่า บ้านหลังเนี้ย มีสองชั้น เดี๋ยวเราพาขึ้นดูชั้นสอง ชั้นสองนี้ใหญ่มาก อืม
แล้วมึงดูยังไงวะพูดกับเมีย
เขาถ่ายยูทูบแล้วแม่
ชั้นสองนี่จะตกแต่งแบบเรียบๆหน่อยเป็นที่จัดปาร์ตี้ได้ นี่ นี่ หนึ่งสอง เห็นป่ะ ชั้นสองนี่อย่างโล่งเลย นี่เห็นป่ะ
ไม่ลงนะ
เห็นไหมนี่
เฮ้ยบ้า นก บ้าตัวใหญ่อะ
เนี่ย อามานนท์ เห็นไหมใหญ่ป่ะหลังนี้ แล้วข้างในก็ มีเตียงนอนอีกนะนอนได้หลายคนเลย
ไม่เกี่ยว มา
นี่ เตียงนั่งสามเตียงนะ มีห้องน้ำในตัวอีก แล้วแถมก็ยังมีพวกเบาะเสริมมีที่นอนเสริมให้ตรงนี้ คุ้มมาก อยากรู้ว่าว่าราคาเท่าไหร่ สุดอะโคตรถูก ข้างล่างเนี่ย มีสามห้องสามห้องนอน แล้วก็สองห้องน้ำมั้งหรือสามห้องน้ำไม่แหละจำไม่ได้ข้างบนก็มีอีกหนึ่งห้องนอนแต่ว่าเป็นห้องนอนใหญ่มีสามเตียงแล้วก็ห้องน้ำในตัวอีกหนึ่ง ใช่ไหม คือทั้งหมดที่บอกมาเนี่ย มันเป็นเหมือนว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นน่ะใช่ไหมเขาคิดแค่คืนละสามพันห้าเองโคตรถูก เอ๊ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวันนี้แม่ครัวเราทำอะไรกินกันบ้างนะฮะดูดีกว่าโอ้โหกุ้งบานเลยกุ้งปู แม่ครัววันนี้มีล็อบสเตอร์ครับ
มีแต่ล็อกประตูค่ะพี่ น่าจะมีน่าจะมีแต่ล็อกประตูล็อกล็อกไม่ได้
โอเคอันนี้เราวาร์ปมาเล่นน้ำกันแล้วนี่สระน้ำนี่ วู้ฮู้ เดี๋ยวไปดูดีว่านี้มีอะไรกินบ้าง นี่ ตอนนี้คนก็มาครบแล้วนะ ไหน ตอนนี้เราอยู่กับนักฟุตบอลของขอนแก่นนะฮะ
ขอนแก่นยูไนเต็ด
ขอนแก่นยูไนเต็ดเพิ่งติดทีมตอนรู้สึกยังไงบ้างที่ติดทีมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงบ้าง คือ หลังจากที่เราติดทีมขอนแก่นเนี่ยเราได้อภิสิทธิ์อะไรบ้าง
เรียนฟรี
เรียน
อยู่ฟรีพักฟรีกินฟรี
โอเค แล้วแล้วเราจะเปลี่ยนเมียไหม เปลี่ยนไหม
อันนี้ตอบไม่ได้เลย
นี่นะ อนาคตทีมชาติไทยคนนี้เลย
แม่แม่หนูอยู่ในกลุ่มเลยอ่ะ
ดูคุณภรรยาทำอะไร สับขาไก่
A few minutes later.
เออเล่นน้ำเสร็จแล้วกินข้าวกันต่อ ข้าว
ถ่ายลง ยูทูบ อ่ะ ถ้าเรารัวสิบลูกนี่ขึ้นนะขึ้นข้างบนนะ
เออมันถีบ
เออมันถีบขึ้นข้างบน
ยืนเอาไม่อยู่อ่ะเด็กยืนก้าวเดียว
เฮ้ยอันอันนั้นน่ะที่เราไปยิงเบานะลูกยี่ห้อเนี้ยมันแรง
ยี่ห้อไหน
มันนี่เรายิงต้องเหมือนจะมันเตะเลยอะ
งานน้องเลย
เออ
เดี๋ยวไปดูไข่ปลาเสร็จยัง ไหนแม่ไข่ปลานี่เหรอ ไข่ปลาเรียวกิ้วนี่ ไข่เต็มเลย ข้างในข้างในเขาจัดได้ยังไงโอ้โห
จัดปาร์ตี้เด็กๆค่ะ
ไม่เปิดไฟเนี่ย
ไม่ได้เปิดค่ะเด็กๆเขาอยากปาร์ตี้
ดับเลย
นี่ย้ายโต๊ะจากเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝนมันตกแล้วไว้นู้นแทน ข้างสระว่ายน้ำเลย เฮ้ยมันเริ่มลงแรงแล้วเนี่ย จริงน่ากินข้างบนนะข้างบนลมเย็นดี
ได้ โอเคหนาว เย็นมากโคตรเย็นอ่ะเย็นมาก
มันรู้มา
โคตรเย็น
อร่อยไหม
ข้าวหวานอ่ะปูอ่ะ
หมูหวานหรืออะไรหวาน
เนื้อปูอ่ะ
ไม่
หวานนะ
หวาน
หวาน
อยู่ดีไม่ดีอยู่เหมือนไฟ ว้าว
สุดยอดเลย
หรือบอกใครบอกเป็นเพื่อนเลยบอกเป็นพ่อตาไม่ได้ อายครับ
สรุปว่าไอ้เหี้ยยังอยู่เลย
ไม่สรุปสรุปว่าใครใครมา
แล้วแม่ไปบ้านของเขาโน่นมันปั้มหามันปั้มกูเปล่า
สรุปว่าพ่อปั้ม
กล้าพูดว่าปั้มกูอ่ะ
มึงหลักฐานมา
โอ้ยก่อนไม่ปั้มไม่คุยเมียมึงอ่ะ แฟนกูสี่ห้าคน
ไปเลยไปเลยเอาล่ะตอนนี้ก็เสบียงหมดแล้วไปซื้อเหล้ากัน ซื้อเหล้าโซดากันดีกว่านะที่นี่ก็ค่อนข้างจะดีนะ เพราะว่ารอบๆข้างเนี่ยจะเป็นพูลวิลล่าหมดเลยไงแบบว่า เราเสียงดังได้
ฝากซื้อขนมด้วย
ไม่ต้องคอยเกรงใจใครเท่าไหร่นะ อ๋อ ดูว่านี่อันนี้ว่าพูลวิลล่าเลยนะ โอเคเราซื้อของเรียบร้อยแล้วนี่เต็มเลย ร้อย ขึ้นรถ ไปโซโล่ต่อที่บ้าน
เลสอ่ะ มึงซื้อสีดำ
สีดำมั้งเอ้ย
ห้าร้อยมั้ง
อันนี้เท่าไหร่
สองร้อยเอง
ร้อยว่ะ
สวยอ่ะอยากได้
And his name is John C.
เฮ้ยพี่มึงคบไปเลยพี่มีคนนะ
เอ็ม
พี่ไม่คบนะ
ใครโยนเยียได้กูให้ร้อยหนึ่ง
โอ้ย
ดิมอุ้มเดียวมั้ย ขึ้นไม่วนไหมแบงค์ไงฮะ มีคนอยู่เหรอ
เยี่ยแตกเตรียมชุดมาเลยเหรอ
หมุนนะหนึ่งสอง สาม สี่
อะไร
ห้าเอ้า
หยุดหยุด
หยุดดิหยุดดิ
แล้วบอกว่าหยุดดิ
หยุดดิ ที่ได้
มันง่ายเลย โอ้ยจำได้หรอกจับเสื้อมาแล้ว โอ้ยฉันปวดเมาแล้ว
ใครเที่ยวแล้วเดี๋ยวพูดถึงเปิดตาโดนนะ ไอ้นี่หรือพี่อาร์มวะ หัวใหญ่ๆพี่อาร์มได้เลย หัวใหญ่ๆ
เอา
ดูนะ
อ่า
เริ่มหมุนกันดิ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก
โอ้ยมึง เดี๋ยวเอายังเอายัง เอาหยุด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  ไปไหนไปไหนหมดแล้วเดี๋ยว ไหนวะ ผมเนี่ย
อย่าจับลง
จะจับนมหนูนะ
โอ้เดียเดียแน่นอนคิดอย่างนี้ เอ้าไม่เชื่อไม่ใช่ครับ เป็นต่อ ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วต้องเล่นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวคนเล่นกันเยอะ <laughs> อาบน้ำก่อนหนาว หนาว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  ประเด็นสำคัญที่เรามาในวันนี้นะครับก็คือว่าประเด็นหลักคือวันนี้เป็นงานวันเกิดของแม่ยายผมเองนะเราก็จะมีเค้กเซอร์ไพรส์ให้เขาด้วยนี่ ดู
ไม่ไหวไง เมามันด่ากูบอกมึงเป็นควยไอสัตว์อย่างเงี้ย มึงมันกลัวมัน
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเอาเค้กนี่ไปเซอร์ไพรส์แม่ยายหน่อย อ้าว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
เฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อไปใกล้แม่หน่อยแล้ว
ฟันเนี่ย
Day Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
ของยายยายก่อน
อ่ะที่เป่ายายอ่ะเป่า
พากันเป่านะ
เรียอ่ะเรียกเป่า อ่าขอบใจทุกคนจ้าเฮงรวยๆ
สาธุ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วย ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้นสองแล้วนี่คือชั้นสองจากข้างล่างนี่นี่ เราขึ้นมาปาร์ตี้ข้างบนต่ออีกรอบหนึ่ง นี่ ชั้นสองเราค่อนข้างที่จะส่วนตัวหน่อยชั้นล่างก็ปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียวไปก่อนนี่ชั้นล่างอยู่นี่ เห็นปะ นี่ฮะเขาเรียกเขานี่เขาเรียกว่าอะไรนะเหล้าเหล้าเหล้าต๊อกเหรอ
ป๊อก
เหล้าป๊อก
แบงค์เฮ้ยแบงค์เอาโซดามาให้เราโซฟา
ดูดิ ดูว่าคืนนี้ใครจะคว่ำ โอเคครับสำหรับคืนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดึกมากแล้ว ตีอะไรแล้วก็ไม่รู้ไม่ดูนาฬิกาเลย ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม Good night ราตรีสวัสดิ์ เอาล่ะเนี่ยเช้าละเมื่อคืนยังเมานี่ก็ยังปวดหัวอยู่เลย ตึ๊บเลย โอเคยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าแต่โดยรวมแล้วที่นี่คืนละ สามพันห้าร้อย บาท โคตรคุ้ม มีทั้งหมด ข้างชั้นชั้นชั้นหนึ่งมีสามห้องนอนสองห้องน้ำส่วนชั้นสองเป็นห้องนอนใหญ่ มีประมาณสี่เตียงอีกหนึ่งห้องน้ำมีสระว่ายน้ำด้วย ถ้าใครอยากมาก็ติดตามมาได้นะครับชื่อที่พักอยู่ที่หน้าคลิปแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดี